ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างค่ะ จัดงานสงกรานต์สรงน้ำขอพรตามประเพณีไทยจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างไปติดตามค่ะ จังหวัดแรกที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ท่านชาทิพย์รุจนเสรีค่ะ เป็นประธาน พิธีสรงน้ำพระใหญ่เทศกาลสงกรานต์สืบสานสงกรานต์วิถีไทย รวมสายใจสู่สากล ประจำปี 2566 นะคะ ก็มีการเปลี่ยนผ้าสังฆาฏิขององค์หลวงพ่อใหญ่ พระประธานของลานรวมใจเทิดไท้องค์ราชันนะคะ ซึ่งชาวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ได้ร่วมพิธีเททองหล่อพระเสร็จภายในวันเดียว โอกาสนี้นะคะ ทางด้านของนางสาวสุภัตราทาคล้ายทิม พร้อมด้วยทางด้านของนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมรดน้ำขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อร่วมกันสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทย เพื่อความเป็นสิริมงคล
บรรยากาศพิธีรดน้ำขอพรนายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายกเหล่ากาชาดเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 มีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของไทยค่ะ
ต่อเนื่องกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่บริเวณวงเวียนสถานีรถไฟพิษณุโลกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางด้านเทศบาลนครพิษณุโลกกำลังเร่งติดตั้งน้ำพุลีลา เพื่อเปิดเป็นจุดเล่นน้ำและแสดงน้ำพุลีลาประกอบเพลง ซุ้มน้ำพุ อุโมงค์น้ำ บนถนนรถน้ำสงกรานต์เมืองสองแคว ซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 15 เมษายน และคาดการณ์ว่าปีนี้ประชาชนจะมาเล่นน้ำสงกรานต์ในจุดนี้เป็นจำนวนมากเหมือนทุกปี โดยในช่วงกลางวันค่ะก็จะมีการเปิดเป็นน้ำพุปกติ ส่วนช่วงค่ำนะคะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาค่ะ จะเป็นจุดที่ใช้แสดงน้ำพุลีลาประกอบสีเสียงค่ะ